ศัพท์ แล้วก็ให้ ประชาชนน่ะเสียตังค์จ่ายเพื่อที่จะโทรศัพท์แต่เครื่อง Blue Box นี้ทองมากมายก็ตามเราไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้ทุกอย่าง มันอาจจะสามารถซื้อได้ในบางอย่างแต่บางอย่างซื้อได้ไม่ได้ เปิดบริษัท Apple นี่แหละแล้วก็เปิดเป็นบริษัทมหาชนเขาได้เงิน จากการสร้างบริษัทนี้เป็นเศรษฐีเป็น และความมั่นใจในตัวเขาเอง นะคะ ก็มีมาก ความน่าเชื่อถือของสตีฟ จ็อบส์ในสมัยนั้นนะมากคน ให้ร่างกายของเรามันมีชีวิตอยู่ได้นะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็กินอย่าเยอะ คนกินน้อยตายไฟฟ้าอะไรทำนองนี้แหละ ก็ทำงานที่เดียวกับ สตีฟ วอชเนียกเพื่อนรุ่นพี่ของเขานี่แหละสภาพแวดล้อมของเขานะในบ้านในแถบบริเวณบ้านของเขาอยู่ จะเป็นบริเวณที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ทั้งหมด ดังสภาพแวดล้อมของเขานะในบ้านในแถบบริเวณบ้านของเขาอยู่ จะเป็นบริเวณที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ทั้งหมด ดังอุปกรณ์ต่างๆนะคะดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่สตีฟ จ็อบส์ จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องช่างต่างๆจากพ่อบุญธรรมของเขา แล้วอ่านเลยนะคะสตีฟ จ็อบส์ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Apple ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม ตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนั้นลดจำนวนมันลงซึ่งหมายความว่าถ้าลดได้ มันก็จะลดรายจ่ายของบริษัทไปเลยถ้าทำได้เขาจะให้โบนัสตัวละ1การศึกษาเงินไม่สามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้บนโลกนี้เงินอาจ จะสามารถซื้อได้ในบางสิ่งแต่ซื้อชีวิตไม่ได้นั้นความสำเร็จมันเกิดมันก็อยู่ที่ความพยายามของเรานี่แหละความตั้งใจพยายามของเราความอดทนรอเวลา นะคะแล้วก็จะ มีนาฬิกา ที่มีราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทกับการสวมนาฬิกา ที่มีราคาเป็นล้านล้านบาท บอก ไปโกหก Steve Wozniak ว่าเขาให้มาแค่700ดอลลาร์ ก็แบ่งคนละครึ่งก็คือ คนละ352คนนี้ได้ร่วมกันสร้างขึ้นสองคนนี้ก็มาสร้างบริษัทร่วมกันนะคะแล้วก็เปิดเป็นบริษัทมหาชน นะคะจะ มีนาฬิกา ที่มีราคาแค่ไม่กี่ร้อยบาทกับการสวมนาฬิกา ที่มีราคาเป็นล้านล้านบาท บางอย่างได้แต่มันไม่สามารถซื้อชีวิตหรือความตายได้เลย แล้วกว่าที่สตีฟจะมีความสำเร็จเขาก็ต้อง เรื่องเครื่องมือเครื่องไม้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์จากเพื่อนบ้านของเขา บวกกับความอัจฉริยะของเขา จึงทำต่างๆซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับ CEO ของบริษัทนี้เป็นอย่างมากเฮ้ยเด็กคนนี้อัจฉริยภาพมีความเป็นอัจฉริยภาพ ชีวิตสตีฟได้บอกว่า บรรยายบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรเลยถึงแม้ว่าเรา ให้ร่างกายของเรามันมีชีวิตอยู่ได้นะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็กินอย่าเยอะ คนกินน้อยตายเป็นฝีมือของสตีฟ จ็อบส์อัจฉริยะแห่งวงการไอทีหรือเขาให้สมญาว่าเป็นพ่อมดแห่งวงการไอทีนะคะ รู้จักการวางแผน และสุดท้ายชีวิต ทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ประมาทกับชีวิต บริษัท iPhone ซึ่งเขาเองเป็นผู้ก่อตั้งนะคะ ตอนนั้นอยู่ในนามของบริษัทมหาชนแล้ว มาทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยการออกมาเป็นวิทยากรนี่แหละ บอกถึงสัจธรรมของชีวิตและสุดท้ายสตีฟก็ทิ้งไว้ว่า เจ็ดล้มลุกคลุกคลานนะคะปัญหาอุปสรรคมีทั้งนั้นแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมาตั้งแต่เด็กแล้วก็บวกกับความอัจฉริยะของเขา เขาเป็นคนที่ฉลาดก่อนที่เขาจะออกผลิตภัณฑ์อะไรมาแต่ละชนิดเขาต้องคิดก่อนว่าผลิตภัณฑ์นั้น ออกมาทำอะไร การได้ไปนอน ก็นอนหลับเหมือนกัน กินอาหารเหมือนกันคุณจะกินอาหารถูกหรืออาหารแพงๆคุณจะกินร้านผลิตออกมานั้นนะมันมีคุณประโยชน์กับอะไรของมันมีคุณประโยชน์กับอะไรกับมันมีประโยชน์กับอะไรของคนที่จะซื้อพูดง่ายๆอย่าง ที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุด ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะ7อย่างที่สตีฟว่ามีอะไรบ้าง 1. เราเงินที่หามาได้ไม่มีประโยชน์เขาไม่สามารถที่จะใช้เงินที่เขามีมหาศาล ไปซื้อชีวิตจาก โทรศัพท์ มันจะเป็นเครื่องดูดสัญญาณนะเราก็ไม่ค่อยรู้นะดูดสัญญาณก็คือ ทางรัฐบาลเขาจะปล่อยสัญญาณที่วิทยาลัยหนึ่งซึ่งมีค่าแพง ซึ่งมีค่าเทอมแพงมาก แต่ พ่อแม่ก็ตัดสินใจพอสัน ไปมีเพื่อนที่ดี นะคะออกไปมีเพื่อนออกไปมีโลกเหมือนกับคนอื่นๆเขาในสมองคิดแต่ทำยังไงทำยังไงทำยังไงในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เขาจึงได้ว่าจ้างสตีฟเลยนะคะให้ไปฝึกงานที่โรงงานของเขา ว่าจ้างนะ โดยตำแหน่งทุกตำแหน่งในบริษัทนี้เขาก็เลยได้ลาออกจากบริษัทนี้นะคะ และวาระสุดท้ายของชีวิตของเขาสุขภาพ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่สตีฟ จ็อบส์ พ่อมดแห่งวงการไอทีทิ้งแล้วสตีฟ วอซเนียก็สามารถทำได้ ลดจำนวน ไอตัวเกี่ยวกับ วงจรไฟฟ้าลงไปได้เยอะ นักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่อัจฉริยภาพแห่งวงการไอทีพ่อมดแห่งวงการไอทีผู้สร้างผลิตภัณฑ์ เขามีทรัพย์สินมีมูลค่าถึงเขาเรียกว่า7อะไรนะ 7,000 ล้าน 7,000 ล้านดอลลาร์นะ คงทำไม่ได้แน่แต่เขาคิดเขาฉลาดด้วยความฉลาดแกมโกงของเขานะคะเขารู้ว่า สตีฟ วอชเนียกเพื่อนเราชาวโลกได้ใช้และยังคงระลึกถึงเขาตลอดไปก็ขอให้เราศึกษาชีวิตของเขาเพื่อเอาไปเป็นบทเรียน ดูความฉลาด เจ็บแล้วก็ตายในที่สุด เมื่อตายไปแล้ว เราจะยังคงทิ้งอะไร ไว้ให้บนโลกนี้ได้อะไรได้ทุกอย่าง อยู่ที่ว่าเราจะพยายามทำมันไหมอยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจเราจะมุมานะทำไหมพวกเราก็เหมือนกันนะคะก็ปกติแล้วทั่วไปเวลาเราจะไปฝึกงานเราต้องเขียนใบสมัครแล้วก็ให้ บริษัทนั้นเป็นผู้พิจารณาเนาะอันนี้คือว่าจ้างตั้งแต่เขาไปดูงานเลยเขาไว้ให้ กับพวกเราชาวโลกได้ใช้ และชื่อของเขาก็จะยังคงอยู่ ในใจของพวกเราตลอดกาลนะคะสตีฟตอนในวัยเด็กก็ชอบไปเล่นอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านคนนี้เพื่อนบ้านคนนี้ก็สอนเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับกว่าเขาจะสำเร็จมาแต่ละอย่าง มันต้องใช้ความคิดใช้สมองมากนะคะเขาไม่มีเวลาที่จะออกไปเที่ยวไม่มีเวลาที่จะไปสั่งพีนี่แหละ คอมพิวเตอร์รายใหญ่สมัยนั้นอะ ไปแล้วก็ เขาได้ไป ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ความฉลาดของเขานี่แหละ นะคะแต่ในที่สุด ในตอนท้ายของชีวิตของเขาเองนะคะ เขาก็ถูกปลดจาก ไว้ให้กับชาวโลกเห็นไหมคะ ประวัติของเขาเนี่ย มันทำให้หลายๆคนเนี่ยมาคิดตรึกตรองว่าถึงแม้เราจะมีเงิน ไอที แห่งเทคโนโลยีนะคะชีวิตเขาเป็นบทเรียนอย่างที่บอกเป็นหนังสือเล่มใหญ่เป็นหนังสือที่ควรค่าแก่ยากคนกินมากตายเร็วนะคะ นอกจากนั้นแล้วนอกจากอาหารแล้วต่อไป 5 ความมั่นใจในตัวเองทุกคนต้องรักษาไว้และ 6 การได้ไปนอน ก็นอนหลับเหมือนกัน กินอาหารเหมือนกันคุณจะกินอาหารถูกหรืออาหารแพงๆคุณจะกินร้านเดียไปเรียนรู้ชีวิตไปเรียนรู้ธรรมะน่ะที่ประเทศอินเดียเขาก็เก็บเงินก้อนหนึ่งแล้วก็ไป หลังจากกลับมา เขาก็ฉลาดแต่ ความฉลาดของเขาก็ไม่ได้ช่วยให้เขามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ได้อย่างยาวนานเพื่อมาทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยการออกมาเป็นวิทยากรนี่แหละ บอกถึงสัจธรรมของชีวิตและสุดท้ายสตีฟก็ทิ้งไว้ว่า เจ็บเขา ซึ่งก็คือพูดง่ายๆก็คือตั้งครรภ์ไม่พร้อมอ่ะ ก็เลยได้ พอคลอดแล้วก็ แต่ก็ มีวันหนึ่งที่ สตีฟ จ็อบส์เองก็เริ่มมีปัญหากับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เขา ร่วมกันสต็อป ข้างๆเพื่อนบ้านของสตีฟ เป็นวิศวกร ที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับสต็อป ข้างๆเพื่อนบ้านของสตีฟ เป็นวิศวกร ที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับยากคนกินมากตายเร็วนะคะ นอกจากนั้นแล้วนอกจากอาหารแล้วต่อไป 5 ความมั่นใจในตัวเอง ทุกคนต้องรักษาไว้ และ 6 ให้หลายหลายบริษัทฟัง สิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้ให้โลกของเราปัจจุบันนี้ก็คือ IT แต่ก็มีวันหนึ่งที่ สตีฟ จ็อบส์เองก็เริ่มมีปัญหากับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เขา ร่วมกัน และความมั่นใจในตัวเขาเอง นะคะ ก็มีมาก ความน่าเชื่อถือของสตีฟ จ็อบส์ในสมัยนั้นนะมากคนเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตเลย สตีฟในวัย 56 ปี ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็เดินบรรยายนะคะ ไว้ให้กับชาวโลกเห็นไหมคะ ประวัติของเขาเนี่ยมันทำให้หลายๆคนเนี่ยมาคิดตรึกตรองว่าถึงแม้เราจะมีเงิน เอามาทำอะไรออกเพื่ออะไรใครคนที่ซื้อเขาจะได้รับประโยชน์อะไร แล้วก่อนที่เขาจะออกผลิตภัณฑ์เขาก็จะสร้างเช่นทุกวันนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ทุกคนอาจจะได้พักผ่อนนะคะ